ไวกว่าใช้กรรไกรตัดอีกเนาะ
ไวกว่าเยอะ
โห
ขึ้นแบบอย่างเงี้ยครับ
ดูช่างหมูทำรู้สึกเหมือนแบบมันง่ายมากเลย ตัวนี้เจียนรองเท้าได้กระเป๋าได้กระเป๋าหนังได้ชิ้นงานหนังนะคะ ที่ต้องการเจียนขอบเนี่ยเจียนได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ
หรือว่าจะขึ้นตัวอย่างอย่างเงี้ยเราก็วาดมาแล้วก็มาเขียนตัวนี้ไวกว่าตัดเยอะหรือไวกว่าปั๊มอีกถ้าสมมติว่าเราจะขึ้นงานชิ้นเดียวสองชิ้นเงี้ย
ดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ คนทำรองเท้าหรือว่าผู้ใช้งานแบบทำขายรองเท้าหน้าใหม่ๆเนี่ยสอบถามเข้ามาเยอะว่าจะใช้เครื่องอะไรเจียนรองเท้าหรือเจียนขอบหนังดีนะคะ ขอบหนังรองเท้าที่มันหนาๆแบบรองเท้าแตะรองเท้าหนังอะไรเงี้ย เราก็เลยเอาเครื่องเจียนขอบหนังมาให้ดูนะคะ เครื่องนี้เจียนขอบหนังได้ตั้งแต่หนัง PU ไปจนถึงหนังแท้เลยใช่ไหมคะช่างหมู
ใช่ครับหนังแท้เลยจะขึ้นรูปหรือว่า ทำเป็นตัวอย่างก็ได้ครับแล้วแต่เรา
ค่ะ ตัวนี้นะคะคือเรา mark จุดหรือว่าเส้นเนี่ยไปตรงขอบรองเท้าเหรอคะหรือชิ้นงานที่เราต้องการที่จะเจียนออก
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานของกระเป๋ารองเท้าเจียนได้หมดนะคะ คือเรา mark
ใช่ครับ
ตัวขอบที่เราต้องการจะเจียนออกก่อน เสร็จแล้วเราก็ใช้มือเนี่ยนะคะ manual เนี่ย ผลักหรือว่าไถชิ้นงานเนี่ยค่ะเหมือนที่ช่างหมูทำเนี่ยไปตามทิศทางที่เรา mark ไว้นะคะ ตัวนี้เป็น manual ใช้งานง่ายมาก การดูแลรักษาก็ง่าย
ไม่ต้องกลัวมือครับมันมีตัวกั้น
ใช่ มันไม่ต้องกลัวบาดมือเลยเพราะว่ามีตัวกั้นนะคะ นี่นะคะ ดูการทำงาน ไวกว่าใช้กรรไกรตัดอีกเนาะ
ไวกว่าเยอะ
โห
ขึ้นแบบอย่างเงี้ยครับ
ดูช่างหมูทำรู้สึกเหมือนแบบมันง่ายมากเลย ไหนขอดูชิ้นงานหน่อย นี่นะคะ เป็นชิ้นงานที่ช่างหมูเจียนให้เราดูมากันเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้เจียนรองเท้าได้กระเป๋าได้กระเป๋าหนังได้ชิ้นงานหนังนะคะ ที่ต้องการเจียนขอบเนี่ยเจียนได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ
หรือว่าจะขึ้นตัวอย่างอย่างเงี้ยเราก็วาดมาแล้วก็มาเขียนตัวนี้ไวกว่าตัดเยอะหรือไวกว่าปั๊มอีกถ้าสมมติว่าเราจะขึ้นงานชิ้นเดียวสองชิ้นเงี้ย ถ้าเป็นงานออเดอร์ก็ได้
ค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกไม่ต้องมี functional อะไรเยอะแยะนะคะ ก็คือเจียนไปตามขอบมือหรือว่าตามมือที่เราเนี่ยผลักสินค้าไปเลยนะคะผลักตัวชิ้นงานไปเลย
ใช่อย่างเงี้ย
ง่ายมากเลยค่ะ
ปรับพื้นที่ขึ้นลงได้
ปรับเป็นผีขึ้นลงได้อีก
ปรับตามความหนาของงานเลยครับอย่างนี้
โอเคค่ะ โอเคนะคะ ทดสอบให้ดูกันเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะแล้วถ้าสมมุติว่าอยากแบบมีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้ลิงก์ YouTube นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาใน LINE CGS 001 002 นะคะ แล้วก็ช่วยให้กำลังใจคนทำคลิปหน่อยนะคะ ก็กด follow หรือว่ากด subscribe ให้เราหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ